มื้อนี้เป็นสีทรงคือมีพอบผ้าพอบหยังพู้นแล้วพี่น้อง <laughs> สิได้ขังเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อ้าว <laughs> ตั้งใจฟังเด้อ โอ้ย อยากหัวหลายให้อารมณ์ดีก่อนพี่น้อง ก่อนฟังอิหยังต้องอารมณ์ดีก่อนเนาะจ้ะเนาะ เอาละเด้อบัดนี้ เด็กน้อย รุ่นลูกรุ่นหลานก็ฟังไว้เนาะค่ะ เป็นยังบุญยังคุณเนาะ ซึ่งได้มารู้เรื่องนี้มาฟังเรื่องนี้ ผู้ใดฟังพี่เปิ้ลเล่าเข้าใจ ผู้นั้นก็สินำไปใช้กับชีวิต เราก็สิดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาได้ มื้อนี้พี่เปิ้ลก็ตั้งใจแฮงสิเว้าเรื่องหยังเนาะ ก็เว้าเรื่องนี้แหละเนาะค่ะ เพราะว่ามันเกิดขึ้นจริงกับตัวพี่เปิ้ลเองเนาะ พี่แอปเปิล Jidee นะคะ นำเสนอแบ่งปันคลิปที่จะเป็นข้อคิดดีๆ ให้รุ่นลูกรุ่นหลาน ให้รุ่นน้องๆได้นำไปใช้เนาะ ได้ใช้แน่นอนสำหรับใครที่มาสายจิตวิญญาณ สายปรัชญา สายการตื่นรู้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่เกิดขึ้นกับชีวิตเราเนี่ย ตอนเด็กๆ เราไม่รู้ เราคิดว่าเรามาเกิดกับครอบครัวแบบนี้ มันจะต้องเป็นแบบนี้ไม่ใช่นะคะทุกคน พี่เปิ้ลพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า เราเกิดมาครอบครัวแบบไหนไม่สำคัญเท่ากับ พ่อแม่เลี้ยงเราให้มีความสุข พ่อแม่เลี้ยงเราให้มีอิสรภาพ ทางด้านความคิดทางด้านการใช้ชีวิต พี่เปิ้ลเกิดมากับแบบนั้น พ่อแม่ใจดีก่อน เป็นแบบนั้นค่ะทุกคน ทีนี้เกิดอะไรขึ้น พอพ่อแม่เลี้ยงเราอย่างความสุข มีความสุขให้อิสรภาพเรา เราก็เกิดมาแบบคนช่างฝัน <laughs> เห็นพ่อแม่ลำบาก เราก็จะมองว่าไม่เอาชีวิตแบบนี้ เราไม่อยากทำงานเหนื่อยๆ เราอยากจะให้พ่อแม่สบาย ก่อนหน้านั้นไม่รู้เรื่องพลังโฟกัส ไม่รู้เรื่องพลังการตั้งจิตตั้งใจ ก็ใช้ชีวิตแบบสนุกสนานผ่านไปวันๆ แต่ข้อดีที่พี่แอปเปิลมีในในการใช้ชีวิตนั่นก็คือการสำนึกรู้คุณค่ะทุกคน การขอบคุณพ่อแม่ที่เลี้ยงดูเรามาอย่างดี เลี้ยงดูดูเรามาอย่างอิสระ ให้ความสุข ให้อิสรภาพ เรามีความสนุกสนานตั้งแต่วัยเด็ก ขอบคุณพ่อแม่ แล้วก็ยายที่เลี้ยงดูเรามาอย่างดีตรงนี้ ก็ ช่วยเหลือครอบครัวตามอัตภาพ ตอนนั้นขอใช้คำว่าตามอัตภาพ เพราะเรายังไม่รู้เรื่องกฎแรงดึงดูดทุกคน เราก็ช่วยพ่อแม่ช่วยครอบครัวมาโดยตลอดใช่ไหม เสร็จแล้วปุ๊บไปโรงเรียน เราก็ขอบคุณคุณครู ขอบคุณเพื่อน ช่วยเหลืองานคุณครู แล้วก็ตอนนู้นไม่รู้ว่าได้ช่วยเหลือเพื่อนไหมทุกคน <laughs> น่าจะยังนะ แต่รู้แต่ว่าตัวเองอ่ะชอบเรียนชอบอะไรศึกษาหาความรู้เป็นตั้งแต่เด็กแล้ว เป็นคนที่ชอบการเรียนทุกคน เออ เราก็ช่วยเหลืองานคุณครูมาโดยตลอดเนาะ เออ ก็ทำให้ผลการเรียนเราดีนะคะ ทุกคนมีความสุขสนุกสนานเห็นไหม ขอบคุณคุณครู ขอบคุณวิชาความรู้ต่างๆอ่ะ วัยทำงาน ขอบคุณเจ้านาย ขอบคุณพี่ๆที่ทำงาน ขอบคุณเพื่อนร่วมงาน ขอบคุณลูกค้า ขอบคุณที่ทำงานทุกคน อันนี้เรื่องจริงนะคะ ถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จในการทำงาน เราต้องขอบคุณที่ทำงาน ถ้าที่ทำงานเราดีจริงๆนะ ซึ่งที่ทำงานของ Apple เป็นแบบนั้นมาโดยตลอด ขอบคุณเจ้านาย ขอบคุณพี่ๆที่ทำงานนะคะ ประทับใจพี่ๆที่ทำงาน คือเรามีวันนี้ได้เนี่ย เราดูดีขึ้นมาได้ <laughs> ที่ทำงานทุกคนชุบปั้นเรามาให้เราแบบ เออ มีบุคลิกภาพใหม่นะ ถ้าเป็นตัวเอง ถ้าเป็นตัวเองเป็นแบบไหน Apple เป็นคนเซอร์เซอร์ทุกคน เป็นคนปล่อยตัว เป็นคนแบบ ไม่ใช้เครื่องสำอาง ไม่แต่งตัว เสื้อยืดกางเกงยีนแบบนั้นเลย ปล่อยตัว แต่เวลาเราไปทำงานไม่ได้ เราต้องเจอลูกค้า ถูกต้องไหมคะ เราต้องเจอลูกค้า เราต้องเจอผู้หลักผู้ใหญ่ นักวิชาการ บุคลากรทางการแพทย์ คือไปเจอคนที่เขาทำงาน แบบว่าเป็นทางการไหม เราก็ต้องปรับบุคลิกภาพตัวเองใช่ไหม เออ นั่นแหละ ก็สรุปก็ขอบคุณที่ทำงาน ขอบคุณเป็นไง ขอบคุณแล้ว ตอบแทนทุกคน ตอบแทนทุกสิ่งทุกอย่าง ในที่นี้คือการทำดีกับเขา ทำดีกับคนที่ใจดีกับเรา ทำดีกับคนที่ดีกับเรา อันดับแรกต้องมีจิตตั้งต้นขอบคุณนะคะทุกคน แสดงออก เราต้องแสดงออก ใครมอบสิ่งดีๆให้เรา เราต้องขอบคุณเขา คำพูดอะขอบคุณ แล้วก็การกระทำก็ด้วยนะคะ ยิ้มให้เขายกมือไหว้เขา ซาบซึ้งขอบคุณแบบจริงๆ อ่ะ ผ่านไป และอันสุดท้ายเลยที่ดึงดูดสิ่งดีๆมาไม่หยุด คือการพัฒนาจิตใจของเรา ความคิดของเราค่ะทุกคน นี่แหละที่จะเป็นกระจกสะท้อนให้ดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามาแบบไม่หยุดนะทุกคน สิ่งที่เป็นตัวเราจะดึงดูดสิ่งต่างๆเป็นตัวสะท้อนกลับเข้ามาในชีวิตเรา นี่คือกฎแรงดึงดูดที่แท้จริง เมื่อใจเราดี เราจะมีความเมตตากับผู้อื่น เราจะเข้าใจว่า อ๋อ คนอื่นเขาไปเจอสถานการณ์นี้ ก็เลยเกิดเรื่องนี้ขึ้นกับเขา คนนี้เขามีชีวิตที่ดี เพราะเขาไม่ยึดติด คนนี้เขามีคนรักมากมาย เพราะเขาน่ารัก เขามีความเมตตา เขาใจดี ทุกสิ่งทุกอย่าง น้องๆก็เช่นกัน ถ้าน้องๆมีความรู้สึกขอบคุณนะคะ เวลาผู้หลักผู้ใหญ่ให้สิ่งดีๆ แล้วมีการขอบคุณ มีความซาบซึ้งจริงๆ ไม่ได้เป็นการแบบเสแสร้งสร้างขึ้นมา เป็นการแบบโพสต์ปลอมๆว่าขอบคุณหรืออะไร อันนี้พี่เปิ้ลยกตัวอย่าง คือขอบคุณคนคนนั้นจริงๆอ่ะ มันไม่ต้องโพสต์ก็ได้นะทุกคน มันจะแบบเจอหน้าเขาเนี่ย แววตาของเราจะ คนที่ให้ของเราเขาจะรู้ว่าเราซาบซึ้งขอบคุณจริงๆไหมอะไรอย่างเงี้ย อันนี้นำไปปรับใช้กับตัวเองได้เลย ฝึกฝนตัวเองให้เวลามีใครชม มีเวลามีใครมอบสิ่งดีๆเล็กๆน้อยๆให้เราอ่ะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณจากใจค่ะ ขอบคุณจริงๆนะคะ แต่ถ้าเป็นของที่เราไม่อยากได้ เราก็ต้องขอบคุณก่อนเหมือนกัน ขอบคุณนะคะ คุณพี่ขอบคุณมากๆเลย แต่ว่าครั้งหน้าไม่ต้องลำบากแล้วเนาะ ครั้งหน้าไม่ต้องลำบากนะคะ พอดี Apple ไม่ค่อยชอบ ก็พูดตรงๆ ไม่ค่อยชอบสิ่งนี้นะคะ คือมันมีแล้ว หรืออะไรก็ตามแต่เราแบบขอบคุณอย่างสุภาพอะไรอย่างนี้นะ นะ แล้วก็นั่นแหละ สุดท้ายที่ว่าเป็นตัวสะท้อนดึงดูดสิ่งดีต่างๆเข้ามาหาเรา เราได้รับสิ่งดีๆแบบต่อเนื่อง เพราะเราเป็นคนที่รู้จักขอบคุณคนอื่นนะคะ เราประสบความสำเร็จในการเรียน เพราะเรามีน้ำใจกับคุณครู มีน้ำใจกับเพื่อน มีน้ำใจกับความรู้วิชาต่างๆ ที่เราได้รับมีน้ำใจยังไงก็คือเรารู้สึกดีเราขอบคุณวิชานั้นวิชานี้ทุกคนสังเกตไหม เรารู้สึกดีกับวิชาไหน เราก็จะสอบวิชานั้นได้ดีนะ ใช่ไหม ถ้าเรายังต้องเรียนอยู่ทำหน้าที่ของการเรียนของเราให้เสร็จสิ้นนะคะ แต่ทีนี้ถ้าใครอยากรวย มันคือการทำงาน ทำงานอะไรก็ตามแต่ที่ได้รับใช้ผู้คนที่สร้างคุณค่าให้คนอื่น ที่ทำให้คนอื่นมีชีวิตที่ดีขึ้น คนทำงานเก่งจะรวย ถ้าเขารู้จักเก็บเงินด้วยในวงเล็บในวงเล็บถ้ารู้จักเก็บเงิน <laughs> แล้วนำเงินไปต่อยอด แต่ถ้าคุณอยากมีรายได้เพิ่มขึ้นมาไม่หยุด Apple ขอบอกเลยว่ามันคือการขยายตัวเราเนี่ย คือการพัฒนาตัวเรา พัฒนาศักยภาพทุกอย่างเลย คนทำงานเก่งก็ประสบความสำเร็จในการทำงานเท่านั้นทุกคนนะ แต่อย่าลืมถ้าคุณอยากรวย คุณทำงานคุณต้องเก็บเงิน อันนี้ขอย้ำเลยนะคะ หนึ่งหมื่น ถ้าเขารู้จักเก็บเดือนละ สองพัน เขารวยไหม เขารวยนะคะ ไม่ต้องสร้างหนี้สร้างสินใดๆ ดังนั้นต้องทำความเข้าใจนะ ว่าเราต้องการรวยหรือเราต้องการไลฟ์สไตล์ อย่างของพี่เปิ้ลที่เป็นมาตลอดอ่าการทำงานมา ยี่สิบ กว่าปีเนี่ย คือเน้นการใช้ชีวิตแบบไลฟ์สไตล์ เราไม่ได้มีเงินมากมาย แต่เรามีความสุข มีความพึงพอใจกับการใช้ชีวิตของเรา แต่ปีนี้ไม่ได้แล้ว อายุเพิ่มขึ้นแล้ว เอารวยเท่านั้น ได้เงินมาเท่าไหร่ตอนนี้เก็บ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยจ้า เก็บเงินไว้ก่อน เหลือค่อยใช้นะทุกคน ใครอยากรวยคุณต้องทำเคล็ดลับนี้ เงินเดือน หนึ่งหมื่น สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น แสน หนึ่งล้าน ได้เท่าไหร่ เก็บ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยจ้ะ เก็บไว้แล้วนำไปลงทุนต่อยอด ให้เงินไปเรียกลูกเรียกหลานมา ใครเชื่อ คนนั้นก็จะได้รับ มันเป็นกฎแรงดึงดูดนะคะ ใครฟัง Apple มาจนจบ คุณก็จะมีชีวิตดีงาม คุณจะมีชีวิตแบบเจริญก้าวหน้า ใครที่เป็นอยู่แล้ว คุณคือคนที่มีความสุขมากๆนะคะ เพราะวันนี้ Apple มีความสุขมากๆทุกคน Apple ได้ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ตอนนี้ชีวิตมันง่ายขึ้นนะคะ ชีวิตมันง่ายขึ้น เพราะอะไร เพราะเราใครมอบสิ่งดีๆให้เราก็ขอบคุณ แล้วเราก็นำสิ่งที่เรามีเนี่ย Apple มีความปิติสุข Apple ก็แบ่งปัน ออกมาทำคลิปแบ่งปัน นี่คือการทำบุญในสไตล์ของ Apple คือแบ่งปันมุมมองแนวคิดดีๆ ถ้าใครที่พร้อมที่จะรับสิ่งดีๆ ก็จะฟัง Apple จนจบ อันนี้คือเรื่องจริง อันนี้เป็นกฎแรงดึงดูดนะคะ แล้วก็เป็นสัจธรรมชีวิตด้วยนะคะ ใครรีที่สำนึกรู้คุณ ก็จะได้รับสิ่งดีๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกคน เรื่องจริง สุดท้ายปิดคลิปเหมือนเดิม อวยพรให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ร่ำร่ำรวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ บ๊ายบาย